โอ้ย สวัสดียามเช้าครับ เอ่อเจ็ดโมงฮะเจ็ดโมงเช้านะฮะ นอนเรียบร้อยวันนี้ก็ ตอนนี้ก็เวลา ฮะเจ็ดโมงครึ่งนะฮะเจ็ดโมงครึ่งเส้นทางการเดินทางเฮา เริ่มต้นขึ้นอีกแล้วนะครับที่เอ่อ ปากเซนะฮะปากเซลาวใต้ มาฮอดเมื่อวานนี้ประมาณ สี่ทุ่มอ่ะสี่ทุ่มกว่าจะหาห้องได้สี่ทุ่มครึ่งครับ สี่ทุ่มครึ่งนี้ย่างหาห้องโอ้ โอ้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 บ่ได้บ่ได้ ฮะ เครื่องรางของขลังเฮานะฮะ นี่แหละ อากาศเย็นครับข้างนอกนี้มีฝนโปรยปลาย เอาเฮาก่อนออกจากห้องเฮาเช็คเบิ่งก่อนนะครับว่าเฮาลืมอย่างบ่นะครับ สบายดียามมื้อเช้านะฮะที่ปักเซ ฮุบแว่นตาขาดไม่ได้นะครับบางทีเจอแสงแห้งๆนะฮะ เอาเช็คเบิ่งห้องน้ำลืมอย่างไว้บอบอลืมนะครับตู้เสื้อผ้าอยู่นี่มีตู้เสื้อผ้านำ เส้นทางการเดินทางเฮานี้เดี๋ยวเฮาต้องไปหาปีกเฮาก่อนนะครับ เอ่อนกไม่มีปีกบางทีมันก็ไปใส่มาใส่ลำบากมากเลยนะฮะนกบ่มีปีกก็จำเป็นต้องไปหาปีกนะครับเมื่อกี้ ข้างในมีเครื่องดื่มเพียบเลย เดินทางหาปีกก่อนนะครับคือสิบ่ลืมอย่างนะ ลืมอย่างบ่ล่ะ อืมปุ่นน่ะข้างนอกครับ อากาศกำลังดีเลยนะฮะไปเช็คเอาท์ออกครับ คือสิบ่ลืมอย่างดอก อืม ห้องหนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สาม อืมอหย่างเนาะ ไปเดี๋ยวไปเช็คเอาท์ออกครับ โรงแรม โอเคอยู่ฮะ เช็คเอาท์ครับ เช็คเอาท์ออก อ่าไปเบิ่งนะน่าจะมีอยู่อยู่สองอย่างแหละ <laughs> ก็ใช้ Wi-Fi อยู่นี้ก็ถือว่าบ่ค่อยแห้งครับ บ่ค่อยแห้งปานใดอาเบิ่งเลทการเช่ามอเตอร์ไซค์มีมอเตอร์ไซค์ให้เช่า Honda Wave อยู่แสนสาม อย่างนี้เวฟร้อยสิบอันนี้ร้อยซีซีอันนี้แสนห้ากับสามร้อยบาท ออโต้ร้อยยี่สิบห้าเกือบสองแสนเลยนะฮะ ชื่อโรงแรมอะไรสักอย่างนี่แหละ มาฮอดเมื่อวานกะสี่ทุ่ม มึนๆนิดหน่อยนะ เนี่ย จารุวรรณเนาะจารุวรรณก็อยู่จากถนนใหญ่ก็นิดหน่อยฮะนิดหน่อย ปะ ปะเส้นทางการเดินทางเฮานี้นะครับเดี๋ยวไปติดปีกกันก่อนนะฮะติดปีกแล้วก็แล่นออกไปทางอัตตปืนนะ จะไปฮอดใส่นั้นเฮาอีบัว ฝนฟ้ามาในช่วงของเอ่อมรสุมนะครับมรสุมเขามาปักเซบ้านใดฝนตกบ้านนั้นเลยนะครับเธอก่อนก็มาฝนกระตกเธอนี้มาฝนกระตกนะฮะ ป้าเดียว เดินออกจากโรงแรม จารุวรรณนะครับออกไปถนนใหญ่เลยเราต้องไปหาปีกเราก่อนนะครับตอนนี้ก็คือตามหารถมอเตอร์ไซค์นะครับตามหารถจักรนะฮะมีร้านประจำอยู่นะครับชื่อว่าว่างๆเรนโทนะฮะที่เอ่อท่าแขกเฮาก็ต้อง มา มาร้านนั่นแหละนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าเฮาจะได้รถมอเตอร์ไซค์จังไดแน่นะฮะเดี๋ยวจังไดเดี๋ยวหาในอยู่แนวกินไปนํนะครับหาที่อยู่ หาอย่างก็คือหาแนวกินอาหารเช้าครับเพราะว่ามามาเมื่อวานนี้นะฮะ บอกไว้ก่อนเลยว่าบ่ได้กินข้าวเลยนะครับข้าวแรงก็บ่ได้กินเลย โอ้ยเปิดแก๊ก เปิดแก๊กไปสอง <laughs> เอาสำนั้นแหละนะฮะเปิดแก๊กไปสองได้น้ำมะตูมไปสองกระป๋อง จะรู้วันนะฮะขึ้นละสองแสนห้าครับจำเป็นฮะ มันมีอีกฝั่งพุ้นนำแต่ผมฟังทางพุ้นน่าจะถือกว่าแต่ผมมาทางผีโอ้โห ครับเด้ จะไปทางไหนละบาดเนี่ย ไปไปทางพี่อ่ะ โอ้มอเตอร์ไซค์ อันนี้น่าจะเป็นรถมือหนึ่งอ่ะ น่าจะเป็นรถมือหนึ่ง ขายครับขาย ยังไปครับบางเธออาจจะได้เจอร้านอาหารเช้านะฮะอย่างซ้ายมือนี้ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน ปักเซนี่ก็อยู่ในแขวงจำปาสักนะครับ แขวงจำปาสักนี่ก็เป็นแขวงที่อยู่ เอ่อลาวใต้นะฮะ ยาวไปจนฮอดเอ่อคอนพระเพ่งเลยนะครับคอนพระเพ่งมหานาทีสี่พันดอนเอาก็เดินทางไปมาแล้ว มารอบนี้ยางฮะ ซ้ายมือนี่ก็เป็นร้านเฝอมั้งนี่ โอ้โหเฮิรนผู้ใดเนาะใหญ่แท้ <laughs> ใหญ่แต่ว่าบุ้ยผู้ใดอยู่ครับ ปะยางครับยางเพื่อได้แนวอยู่แนวกิน รถ โดยสารกัมมี่ โอ้มีหมูปิ้งพร้อม หิวเด้ <laughs> เดี๋ยวย้างก่อนนะย้างก่อน ย้างเบิ่งบรรยากาศเอ่อยามมื้อเช้านะครับสบายดียามมื้อเช้าที่ เอ่อปากเซนะฮะปากเซนี่ก็ถือได้ว่า เป็นเมืองใหญ่อีกเมืองหนึ่งนะครับเป็นเมืองเอ่อ เมืองใหญ่นะฮะของแขวงจำปาสัก เมืองเอกของแขวงจำปาสัก มีกอยมีเฟอร์อยู่นะ แต่เอาไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเฮาย่าง ไปเบิ่งบรรยากาศ ยามมื้อเช้ากันก่อนนะครับที่นครปากเซนะฮะเจ็ดโมงนี่ยังถือว่าเช้าอยู่อันนี้เป็นวัน มันน่าจะเป็นวันราชการนะครับวันพุธครับวันพุธที่สามสิบสิงหาคมอ่าอัปเดตล่าสุดเลยนะฮะ วันพุธที่สามสิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกหวยมืออื่นมือฮื้อนี่หวยก็อ้อตัวนี้ เลขก็ออกนะฮะซื้อรถหนึ่งศูนย์สาม ห้องผมนอนเมื่อกี้นี่แหละ เอาโอเคครับ โอ้ร้านผมตัวนี้ อู้อู้ไปไปไป เป็นแยกที่ค่อนข้างจะวุ่นวายนะครับแล้วก็มีตำรวจมาประจำการตั้งแต่เช้าเลยผมเคยที่จับอยู่แถวนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวเลี้ยวเลี้ยวขวามันต้องผ่านตลอดนะ ธนาคารธนาคาร โอ้โหเจออาหารเช้าเขาแล้วอยู่นี้มีโรงแรมอยู่ครับแต่ผมไม่ได้มาพักมาพักที่นี่ก็นครจำปาสักโรงแรมนครจำปาสักมีกาแฟ ว้ายกาแฟสดนำนะฮะคอฟฟี่ เปิดแล้วเนาะ ฮ้อนๆ ข้าวเช้าเฮากับกาแฟก่อนนะไปไปเบิ่งกันครับ น่าจะมีกาแฟสดบริการอยู่ เปิดแล้วบ่ ฮ่า กาแฟสด ได้เลยครับสวัสดียามมื้อเช้านะครับปากเซ่นะฮะนี่คืออาหารเช้าผมแทบจะเป็นอาหารหลักเลยคือ Black Coffee นะครับกาแฟดำนะฮะ กาแฟเช้าๆนะครับกระตุ้นมาจากน้อยนะฮะถามว่าตื่นมาแล้วมันง่วงนอนบอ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 เฮาก็แค่เฮ็ดให้มันสดชื่นซื่อๆนะครับเดี๋ยวกินกาแฟเสร็จแล้วเฮาไปหาปีกเฮานะฮะที่ร้านเสารถมอเตอร์ไซค์อ่ะ จากหน่อยก่อนพอดีได้อัปโหลด Wi-Fi นำฮะอัปโหลด Wi-Fi ใส่ Wi-Fi นำ อ่า สดชื่น หนึ่งจุดเจ็ด กิโลนะครับเราจะไปร้านเซารถมอเตอร์ไซค์ หนึ่งจุดเจ็ด กิโล เอากินกาแฟเซ็ตกับเบิร์น <laughs> เบิร์นกันอีกรอบนึงนะฮะ อีกประมาณเอ่อกิโลกับอีก เจ็ดร้อยเมตรนะครับยางครับยาง เดินครับเดินนครปากเซนะฮะ โอ้ ปากเซ ซื้อสักคันสบอ เขาให้เส้นอยู่บ่วะ <laughs> สบายดีไข่เข้าเนาะอู้อันนี้ยังนี่เขาเปื้อบ่เนี่ย
อ่าเขาเปื้อเขาเปื้อ
โอ้เขาเปื้อเอาไปปูเองวะ
ฮะ
เอาปูอันนี้
เกลือหมูเกลือไก่
โอ้เกลือหมูเกลือไก่ <laughs> มันเป็นตลาดนะเข้าไปนี่เป็นตลาดจักตลาดอย่างละนะฮะแต่ก็มีตลาดอยู่ โอ้ผลไม้รากไม้เต็มเลยเอาละกะชีวิตยามมื้อเช้านะครับกะเริ่มต้นขึ้นนะฮะในช่วงเช้าๆที่ปากเซนะฮะ ก็จะมีค้าขายนะครับหากในยูแนวกิโนทั้งขวามือนี้เป็นซินดาตัวนี้ หิวเด้ <laughs> โอ้ยวันนี้กินข้าวแรงแต่เมื่อวานนะครับ วันนี้กินข้าวแรงแต่วานนะครับมาฮอดกับวันนี้กินอย่างเลย หาห้องพักได้กับบุญละเมื่อวาน มันมาดึกครับ แล้วก็บ่มีมอเตอร์ไซค์บ่มีรถจักรนำนะฮะ ก็เลยต้องได้ย่างสิแหละนะฮะนี่ผมกำลังจะย่างไปหารถจักรเนี่ยฮะ อีก หนึ่งจุดเจ็ด กิโลออกกำลังกายแต่เช้าเลย ปากเซ ตอนนี้กำลัง เอ็ดงานครับกำลังพากันออกไปเอ็ดงานว่ายังเป็นช่วงเสาร์อยู่นะฮะ วันพุธนะฮะวันพุธ โอ้ขายรถร้านขายรถตัวนี้ซ้ายมือ รถยี่ห้อดี ยี่ห้ออย่างสักอย่างแหละเป็นตัวดี อันนี้อย่างธนาคารอินโดจีน ธนาคารอินโดจีน เงินในกระเป๋าเฮาก็แฟบลงแฟบลงฮะ เพราะว่ามันอยู่ในแบงก์ โอนจากผู้ใดสิรับโอนเงินเนี่ย เงินเบิดก็ต้องหาวิธี ดิ้นรนเอาตัวรอดเอา เอาไป ย่างต่อเฮาโอ้ อ่ะใกล้จะฮอดแล้วครับอีกกิโลหนึ่ง <laughs> เติมพลังก่อน สบายดี เอาอันนึง <laughs> ข้าวจีเอาเอาอันนึงเอาอันนึงเท่าไหร่ อ๋อสิบพันกีบเอาอันนึงเอาอันนึง
หนึ่งหมื่นกีบใช่บ่หมักเพชร
โอ้ใส่เลยมาเพชรเจ้ามีอย่างใส่เจ้าจัดมาเลย <laughs> อันนี้เป็น อาหารยามมื้อเช้า
เออ
ที่ปักเซ
อาหารยามเช้า
นะฮะเอิ้นว่าข้าวจี้ปาเต้
จีปาเต้
ข้าวจีปาเต้นะฮะเป็นร้านแบบ นี่ฮ ยามเช้าๆนะฮะคนที่เอ็ดเวียกเอ็ดงานเอ็ดการก็เอ่อเป็นอาหารจานด่วนนะครับจานด่วนเป็นอาหารแบบรวดเร็วทันใจเอาแบบอุ่นท้องสบายสบายเลยนะฮะเอิ้นว่าข้าวจี่ปาเต๊ะนะฮะ ข้าวจี่ปาเต๊ะก็จะเป็นขนมปังอย่างนี้นะฮะ เป็นขนมปัง ขนมปังใส่นมเหรอ
ตัวนี้ใส่นมอ่ะ
โอ้ของเฮาบ่ต้องใส่ก็ได้มั้งใส่อยู่บ่
บ่บ่ บ่บ่ค้างค้าง
ของเฮาบ่ใส่นมเด้อ เฮาเฮาบ่กินหวาน เอากินขมๆมีขี้เพอยู่บ่ <laughs> เนี่ยก็มีมังหุงนะฮะมี โอ้บางบางคนเขาก็กินกับนมเนาะ
จ้าจ้า
โอ้ง่ายๆแต่เฮาบ่แม่น บ่แม่นข้อนม
เอาบ่มักนม
เป็นข้าวจี่ปาเต้เติมพลังงานก่อนออกยางต่อนะ ยางต่อ
ย่างต่อไปไสล่ะ
นี่เด้เลยไปซอยอันสบายดีเนี่ย
โอ้
สบายดีปักเซนี่นะ
จ้าจ้า
โอ้สิไปเซารถจักรก่อน
โอ้ไปเที่ยว
บ่เป็นหยังหยังออกกำลังกายยามมื้อเช้าโอ้บ่ต้องหัดหยางสิกินเลย <laughs> โอเคสิบพันสิบพัน
สิบพันกีบ
สิบพันนะฮะโอ้หอนหอนเลยอ่ะ
อ๋ออ้าวะ
หอนหอนเลยโดยโดยโดย
ใจถูกใจ
ปะเดินทางต่อยางไปนำ กินไปนำฮะ ยางไปนำกินไปนำ โอ้ ธนาคารก็เปิดครับมื้อนี้ธนาคารก็แห่กันเปิดธนาคาร พงสวรรค์ธนาคารพงสวรรค์นะฮะก็เปิดทำการละ โอ้อย่าเพิ่งห้าวกันเฮ้ย เอาเอาเอาแบ่งให้กินอยู่ เอาทิน เอา นี่นี่อ่ะ เอา เอา ไปอย่าห้ามกันนะ โอ้ ได้แบ่งให้กินได้เดี๋ยวนี้นะ เบิ่งเอาเบิ่งเอาเราจะกินบ่อ่านอ่านอ่านเอ้ย กินรอดยังลีลา โอ้ยัง ยังลีลาอยู่เลยเดี๋ยวนี้โอ้ ได้แบ่งแบ่งส่วนแบ่งไปแล้วนะ อืม อืมด่านนี้เอสแซ่บอ่ะ ถ้ามาเฮ้าอีกอะสุดสันจีได้แบ่งส่วนแบ่งนี้ ที่นี่เขาขายเลขแต่เช้าเนาะ ขายเลขแต่เช้าเนาะอยู่นี่เนาะ
ขายแต่เช้า
อ่ะแต่เช้าเลย เขาว่าเขาซื้อแต่เช้าบางคนเขาเขานอนตื่นมาเขาก็ฝันนะนะ เขาฝันเสร็จปั๊บเขาก็มาซื้อเลย ถ้าตอนแรกก็ลืมแล้วความฝันแล้วดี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 เป็นการขายเลขเช้านี่ก็ดีเฮ็ดให้ความจำดี เพราะว่าฝันมาแต่เมื่อวานแล้วนะ เอ๊ะจังไดเนี่ย รถใหม่ยังเบิร์ดเลยมัน รีโว อ๋อมันจะจอด อืม โอเคครับเดี๋ยวอะไรผมต้องย้างผ่านวงเวียนด้านหน้าไป โชคดีแน่แต่ผมมีแสงแดดครับ อืม แซ่บขนาด มันกินข้าวแต่เมื่อวาน อันนี้เป็นวงเวียนปราสาทนะครับน่าจะเป็นปราสาทวัดภูนะฮะวงเวียนปราสาทผมย้างมาจะทางพุ่นละ วงเวียนปราสาทนะฮะตรงนี้ อ่ะ ใกล้จะฮอดแล้วล่ะอีประมาณ ลักหนึ่งนี่แหละประมาณลักหนึ่ง จอดรถได้โปรโมทลับ เหลือเนาะ ยางไปอีกจักหน่อยอะก็จะฮอดแล้วครับตัวนี้ขวามือคืออย่างบูโรงแรมบ่คืองามแท้ อืมปันว่างก็เลยได้ โรงแรมบ่ น่าจะโรงแรมมาแหละ เฮาคือบ่พักที่นี่ฮะ <laughs> น่าจะคืนละแพงอยู่นะฮะ คืนละล้านพุ่นบ่ ข้ามถนนก่อน ไปไปไป ผมหอดใสอยู่ครับ <laughs> ขวามือนี้ ภัตตาคารจำปาสัก ผ้าเรียกนะครับแต่ปิดนะ ภัตตาคารจำปาสัก เอายางมากก็ใกล้จะฮอดแล้วแหละนะครับ ไปฮอดแล้ว ขายอย่างน้องนายเนาะ จะมีร้านค้าร้านขายเริ่มสิมาขายกันนะฮะ อ๋อขายมีบ่
ขายมี
ขายมี
มี
อิ่มละ <laughs> โอเคเดี๋ยวค่อยหาอย่างกินนะฮะ เข้าเบิ้งบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับที่นครปากเซนะฮะ อันนี้ก็โรงแรมเหมือนกันครับ ยังหรูเลย บอกก่อนว่าโรงแรมแถวนี้แบบเอ่อมีโรงแรมหรูๆกันหลายนะครับผู้ใดมักหรูกับเข้าไปพักโลดครับเข้าพักหรูๆฮะ พักแบบธรรมดากะพักใดครับ ราคาประหยัดย่อมเยาเฮาก็พยายามหาโรงแรมที่มันประหยัดประหยัดนะฮะค่าใช้จ่ายเฮาจักหน่อยเพื่อที่จะการเดินทางมันจะได้ไปได้ไกลก็เก่านะฮะ เอาเขาว่าอยู่ซอยนะฮะสบายดีปักเซ่ เข้าไปก็จะเป็นหลังสถานทูตนะฮะ หลังสถานทูตว้าวก็มาไก่เนาะ หลังสถานทูต หน้าสถานทูตปอหลังสถานทูตเวียดนามนะฮะ ว่างๆเรนโชอู้เจอละซ้ายมือ เจอละหานี่แหละ โอ้โหว่างๆว่างๆ เฮ้ย มือนี่ <laughs> แมนพูดว่างๆโมโต้เรนโทฮอดแล้วครับ มีสาขาอยู่ท่าแขกสาขาหนึ่งนะฮะ โอ้โหเขาเตรียมรถไว้เฮาอยู่บ่ ว่างๆเล่นโท มีเบิร์ดเลยฮะออโต้ เปิดแต่เซาอยู่เนาะเฮาน่าจะไซเกียร์ธรรมดา สบายดี สบายดีว่างๆเล่นโทรนะมะ อันนี้สถานทูตเวียดนปะ อ๋อเจ้ามาเปิดหานอยู่พี่เนาะสบายดีสบายดี โอเคเซารถจักร
เอาแบบได้เลย
เอาแบบเกียร์นี่แหละ เอาแบบมีเกียร์
คันนี้แหละเตี้ยวไปแล้ว
เกียร์ ฮะ
คันนี้แหละเตี้ยวไปแล้วเพราะว่าคนนั้น
บ้า
บอก
ขอโทษบ้าแล้วบ่
เราโทรบอกเรามา
<laughs> โอเคโอเคเอาฮอดละ นี่แหละหานว่างๆเล่นชอนะฮะเล่นว่างๆเล่นช่อสาขาเอ่อปักเซปกติผมเคยไปเซาอยู่เอ่อ ท่าแขกนะฮะเป็นการแนะนำมาว่าถ้ามาปักเซจุดนี้คือจุดที่จะต้องมาเสารถ ยังบอกว่าอย่างเลยเนี่ยเตรียมรถไว้เฮาแล้วว่านี่โอ้ขอบใจเด้อเตรียมรถไว้เลยฮะ <laughs> มันโทรเข้ามาก็เตรียมรถไว้เอาไว้ลุยเอาไว้ลุยนะฮะได้ได้ฮะเอาธรรมดานะฮะธรรมดาบ่ต้องเอาออโต้บ่ต้องเอาอย่างนะฮะ เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนอย่างให้ เรียบร้อย เฮากะ โอ้ย มีกันนอกเนาะเอาเตรียมอุปกรณ์ให้เฮาโลด แล้ว เพิ่นนั่นเด้ อาตีนะ ยังบ่ตื่นบ่ <laughs> มีอยู่ผู้หญิงอ่าอ่าโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเฮาวางเครื่องเฮาก่อนวางเครื่องวางอย่างกันเด้ออ่ะเตรียมเอกสารให้เฮาเลย
โดยสักหมื่นหน่อย
อ่ะ ฮะ
เราจะหมื่นเลย
เสาจากมือบ่ โอ้ยจ่ายไปมือนึงก่อน เข้าบุ้งไว้จากมือ <laughs> เดี๋ยวกลับมาเขาเอาค่อยมาจ่ายโอ้ยมีปัญหาครับ มีปัญหาโอ้ยมีปัญหานะเจ๊เนาะ <laughs> โอ้ยมีปัญหาจ่ายมือเดียวก่อน เพราะว่าปกติเขาเข้าท่าแขกเข้าซิได้กลับท่าแขกคือเก่า ว่างๆเด็ดชอบนะ เฮ้ยเอกสารก่อนเอาจริงรถกระไหลฮะ รถนี้ยังหลายเลยนะครับผมให้เบิ้งนะฮะร้าน อยู่ซอยสบายดีนะฮะสบายดีปากเซแล้วถ้าผมจะมาเซาฮะมีวิบากนำวิบากอะน่าจะสตาร์ทบติดมั้ง <laughs> ต้องได้แปลงก่อนนะวะต้องได้แปลงก่อน รถนี่ก็จะเห็นอยู่ท่าแขกนี้หลายหลายก็อยู่นี่เลยนะฮะ หลายก็อยู่แถวนี้เลยอันนี้เดี๋ยวให้อายเพิ่นแปลงให้ก่อนนะครับเดี๋ยวจังใดคอยว่ากันเนี่ยสบายดีปากเซนะฮะเฮาลงมาป้าเพจร้านสบายดีปากเซเป็นร้านอาหารนะครับเลี้ยวซ้ายมาแค่สิบเมตรนะฮะเฮาก็เจอร้านนี้ฮะ เตรียมไว้ให้เฮาเรียบร้อยเลยนะครับ สำหรับรถรถรถจักรรถมอเตอร์ไซค์นะฮะ เป็นร้านน้อยๆนะครับตั้งอยู่ในซอยเข้ามาปั๊บก็เจอเลยโอ้แสดงว่าเฮาเคยย่างผ่านเฮาเคย ผ่านผ่านดุอยู่นะฮะเดี๋ยวให้อายเพิ่นกำลังนี้เลยนะครับกำลัง อัดน้ำมันเครื่องให้ไหมนะเอ็ดเอารถ <laughs> รถเจ้าดอก นะฮะก็น่าจะออกทริปได้อยู่นะฮะออกออกทริป ในลาวไต กับมอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์ จากร้านว่างๆเรนทัลนะฮะ มีสาขาอยู่ที่ปักเซเด้อผู้ใดมาใช้บริการก็เดินทางมาได้นะฮะ ปักเซ สิมีผู้สาวน่ารักน่ารักคอยให้บริการสบายดีเอา เส้นบอกวันนี้
โดยปกติมันแสนหนึ่งแต่ว่ามากแต่แขก้เขาลดให้เอาสิบพัน
โอ โอ้ขอบเจอเปิดเบาะมาแล้วเนาะ ประมาณนั้นแหละ อ่า ถ้าบ่มีก็เส้นได้ละเจติดไปเลยเด้อ <laughs> โอเคโอเคเอ่อเอกสารเฮาก็จะมีพาสปอร์ตกับอันนี้เนาะ
โดย
โอเคเดี๋ยวอายเอาให้เด้อเจ้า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 ซื้อหยัง
สุตุน
นั่งตุ้นแม่นบ่เอ็ด
โดย
งานบงานบริการอยู่นี่เนาะ
โดย
เฮ็ดเวียกอยู่นี่บริการอยู่นี่คอยคอยอ่านี่นะเดี๋ยวดูแลจับดีเลยนะฮะจะนอนนี่บ่
โดยพักอยู่นี่เลย
พักอยู่นี่อันนี้แฟนเจ้าบ่เนี่ย
บ่เราเฮ็ดเวียก
บ่แล้วเอ็ดเวียกไม่จะมาหาเว่าคอยยังโสดอยู่เนาะ
แม่น
<laughs> คอยยังโสดอยู่สิว่าคอยมี
ยังโสดอยู่
มีผัวมีมีลูกบ่มียังโสดอยู่เด้อ เนาะอันนี้เป็นสถานทูตเวียดนามเลยเนาะตรงนี้เนาะสถานทูตเวียดนามเนาะ โอเคโอเคเอาเดี๋ยวเฮาได้รถจักรแล้วนะครับให้อายเพื่อนตรวจเช็คจับดีเมยเมยเมื่อกี้ย้างมาแต่ปู้ <laughs> ประมาณสองลักพุ่นละย้างมาเรื่อยๆเหม็นเจ้าของละเมื่อวานมาฮอดนี้ก็ดึกนะเมื่อวานมาฮอดนี้ประมาณสิบโมงคืน สิบโมงสิบเอ็ดโมงกลางคืน
ยางยางมาใส่
ย้างมาแต่ปุ๊จักมาแต่ใส่จำบ่ได้แล้วล่ะเลยอ๋อเฟรนชิพ
แปดสิบหม้อ
เฟรนชิพหมอไกลปะ
สองหลัก
สองลักหนึ่งเนาะอุ้ย ถ้าขี่รถจักรกับแป๊บเดียว ถ้าย้างกัน
พอดี
<laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวเราเอาเอกสารให้น้องน้องก็ลืมซื้อละ
สุตุน
น้องตุ้นนะฮะน่ารักวะน้องตุ้นนะเอามาปากเซมาเซาใดหานี่แหละนะฮะว่างๆเด่นโท น้องตุ่นคอยบริการอู้เรียบร้อยนะฮะ อุ้ย เรียบร้อยแล้วน่ารักบ่กันน็อกน่ารักบ่น่ารักคือคนเนาะเอาได้กันน็อกแล้วนะฮะก็ได้รถจักรคันนี้วันนี้วันนี้ คันนี้ ทะเบียนหนึ่งหนึ่งสองสองนี้เขาเคยขี่อยู่ขมวนอยู่นะบนนึกว่าฝันว่าสิได้มาขี่อยู่นี่อีกคือกัน เอา ไปบัดนี้เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันเซ็ตแล้วก็เติมน้ำมันอยู่ใส่ตัว ที่ทางไหน
เลี้ยวซ้ายแล้วก็ไปเจ็ดสิบเมตร
เลี้ยวซ้าย พี่พี่มายืนอยู่พี่ มาเบิ่งอ้าว <coughs> โอเคเด้อ อู้สตาร์ทติดพร้อมเลย โอเคเดี๋ยวไปเจอกันอยู่เอ่อ เอ่อเนี่ยก็คือเขาจะไปไลบอนอยู่ <laughs> ขอบใจเด้ออันนี้พนักงานคอยบริการนะครับว่างๆเล่นทอม้าบินนะ ไปกันเด้อ ไปโอเคได้รถแล้วนะฮะได้ติดปีกวันนี้เฮาติดปีกละจักสิถือตำรวจจับอยู่บ่ฮู้ <laughs> บ่ดอกมีเบอร์โทรอยู่อยู่นี่แหละมีปัญหาอย่างกันโทรนี้ โอเคป่ะ เดินทางต่อนะฮะว่างๆเด่นโทกันนอกกันน่ารักน่ารัก กันนอกต้องสีชมพู ไปแล้วไปแล้วคือสิบุลืมอย่างเนาะ ลืม อ๋อเลี้ยวซ้ายไปเจอเลยเนาะ คือสิบุลืมอย่างเนาะ ลืมแต่หัวใจ <laughs> โอเคครับไป เดินทางต่อฮะ โอ้ ไปเฮาติดปีกแล้วบัดนี้ ไฟเขียว ไฟเขียวแล้วครับข้ามไป ปึ๊บ หา ร้านเติมน้ำมันครับนะ นครปากเซ โอ้เฮาย่างมากับไก่เติบอยู่นะครับจากทางเฟรนชิพมานะฮะ ผมย่างมาไก่เลยอ่ะออกกำลังกายนำ เบิร์นไขมันนำนะฮะ พาต่อไปมุ่งหน้าเลยครับออกไปเลยครับเราจะออกไปทางอัตตปืนเลยสนามไส้อัตตปืนนะฮะ เดี๋ยวปากเซเดี๋ยวมีโอกาสตอนกลับนะครับเดี๋ยวคอยวนกลับมาเบิ่ง นะครับเมืองอีกจักเถือหนึ่งนะครับแต่กับผมก็มาดูแล้วล่ะปากเซนะฮะ เป็นเมืองที่ค่อนข้างใหญ่มากนะครับเป็นเมืองใหญ่เลยอ๋อไฟเขียวครับป้าป้าเดี๋ยวเดินทางออกจากจุดนี้ก่อนครับ โอ้ขวามือนี้ วังไผ่นอนะฮะวังสุลต่านบ่วังสุลต่านหรือเปล่าเนี่ย แต่กับบ่มีผู้ใดอยู่ครับ สร้างอย่างกระดักกระดอแท้ <laughs> สุดยอด นะฮะ จะรวยหลายเลยแหละ ไปไปออกไปออกไป ซิ่งไปซิ่งไป ร้านของกินก็หลายครับแต่เฮาน่าจะหากินระหว่างทางดีกว่านะครับ ติดตามเส้นทางการเดินทางนะครับที่ปักเซนะฮะมุ่งหน้าผมจะไปทางเอ่อน้ำตกนะฮะ ไปเบิ่งปริมาณน้ำตกกันแต่แต่แต่ทางฝนคือครึ้มฟ้าครึ้มฝนแท้เนาะ